สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการบันทึกวิดีโอ Presentation บน Canva นะครับ ปกติแล้วส่วนใหญ่นะครับ คนจะคุ้นชินกับการทำ Presentation บน PowerPoint นะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชินนะครับ PowerPoint นะครับ ก็สามารถทำ Presentation บน Canva ได้นะครับ วิธีการเข้าไปที่หน้า Presentation นะครับ คลิกที่ Create Design ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ Presentation นะครับ หรือถ้าใครเป็นภาษาไทยนะครับ มันก็จะเขียนเป็น Presentation ภาษาไทยนะครับ หรือใครจะกดที่ตรงหน้าตรงนี้ก็ได้นะครับ เลือกที่ Presentation นะครับ มันก็จะมี Template ให้เลือกนะครับ จริงๆเรากดไปได้เลยนะครับ พอเรากดไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นหน้าเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองกดไปดูนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นหน้าเปล่าแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับ มันก็จะมี template ให้เราเลือกนะครับ เราสามารถเลือก template ได้เลยว่าเราจะใช้ template ไหนนะครับ สมมุติว่าผมใช้ตัวนี้ เราก็เลือก apply apply all นะครับ มันก็จะวิ่งเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ สไลด์ตัวนี้มีทั้งหมด สิบห้า สไลด์นะครับ สมมุติว่าผมทำ Presentation ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วผมจะต้องการบันทึกวิดีโอนะครับ เพื่อที่จะแชร์ให้กับคนอื่นนะครับ หรือใครที่เป็นอาจารย์สอนนะครับ ก็สามารถ record วิดีโอนะครับ Presentation ของเราเนี่ย จากนั้นก็ส่งให้นักเรียนได้เลยนะครับ วิธีการ Record นะครับ ไปที่แชร์ตรงนี้นะครับ แล้วหาคำว่า Present and Record นะครับ จากนั้นก็คลิกไปเลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกไปนะครับ มันก็จะมีปุ่มให้เรากดสำหรับ Record นะครับ ถ้าเราต้องการจะ Record เราก็กด Record ไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคย Record นะครับ มันจะมีกล่องเล็กๆ เด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้กด Allow เลยนะครับ มันจะมี สอง ตัวนะครับ ก็คือกล้องแล้วก็ไมค์นะครับ ถ้าใครมีเว็บแคมนะครับ ก็หรือมีกล้องนะครับ ก็เลือกกล้องที่ต้องการได้เลยนะครับ แต่อันนี้ผมปิดกล้องไว้นะครับ ก็คือเลือกเป็น no camera นะครับ ส่วนไมค์นะครับ ไมค์ตัวไหนที่เราต้องการจะใช้เราก็เลือกได้เลยนะครับ วิธีการ test เสียงนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเสียงพูดตัวนี้มันจะขึ้นแถบฟ้าๆอย่างนี้นะครับ พอเรา setting กล้องกับไมค์เสร็จเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถกด start recording ได้เลยนะครับ มันก็จะมีเขาดาวมาให้ครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ไอตัวที่มัน record นะครับ จะเป็น record เฉพาะหน้า Presentation ตรงนี้นะครับ อ่า อย่างนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ใครที่จะใส่คอมเมนต์นะครับ หรือมีคอมเมนต์ก็สามารถอ่านที่ตรงนี้ได้เลย แต่ว่าไอคอมเมนต์พวกนี้นะครับ จะเป็นคอมเมนต์สำหรับคนที่ present นะครับ อ่านนะครับ คนที่ดูวิดีโอเขาจะไม่เห็นตัวคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเรา record เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ end recording หรือใครจะกดหยุดก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยมา record ต่อนะครับ แต่นี้ผมเสร็จแล้วผมก็กด end recording นะครับ ก็รอมันประมวลผลสักครู่หนึ่งนะ หลังจากที่มันประมวลผลเสร็จนะครับ เราสามารถแชร์ลิงก์ตัวนี้ให้คนอื่นได้ได้ได้เลยนะครับ ก็กด copy link ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆ หรือว่าส่งไปให้นักเรียนของเราได้เลยนะครับ โดยที่คนที่รับลิงก์เราไปนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีบัญชี Canva ก็สามารถดูวิดีโอได้นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูคร่าวๆนะ
ตามให้ครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ไอตัวที่มัน record นะครับ จะเป็น record เฉพาะหน้า Presentation ตรงนี้นะครับ อ่าอย่างนี้เดี๋ยวผม
โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอีก option หนึ่งก็คือดาวน์โหลดนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดวิดีโอได้นะครับ ถ้าเรากดดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดให้ตรงนี้นะครับ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดก็จะเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ นะครับ ซึ่งก็เป็นไฟล์ที่เปิดได้เกือบแทบจะทุกอุปกรณ์นะครับ เป็นไฟล์วิดีโอยอดนิยมที่นิยมใช้ในปัจจุบันนะครับ ก็รอมันดาวน์โหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับหลังจากที่มันดาวน์โหลดวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นที่มุมตรงนี้นะครับ เราสามารถกดคลิกขึ้นมาดูได้เลยนะครับ
ตามให้ครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ไอตัวที่มัน
เนี่ยนะครับ
ใครที่จะใส่คอมเมนต์นะ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่เรานะครับ อยากจะกลับมาดูนะครับ สมมุติเราคลิกออกไปแล้วนะครับ มันจะเซฟให้เราอัตโนมัตินะครับ เราสามารถกลับมาดูวิดีโอทีหลังได้นะครับ ก็คือคลิกโปรเจกต์ที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขึ้นมานะครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับก็คลิกไปที่แชร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Present and Record เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะมีลิงก์นะครับ วิดีโอที่เรา Record ไปนะครับ แล้วก็วิดีโอสำหรับดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะเซฟไว้ที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการ Record ใหม่นะครับ เราต้องลบวิดีโอที่เรา Record ไปก่อนหน้าทิ้งไปก่อนนะครับ ถึงจะ Record ใหม่ได้นะครับ ก็กดที่ Delete Recording ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดโอเคนะครับ เราถึงจะกด Record ใหม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ มี Presentation หรือว่าทำ Presentation บน Canva นะครับ แล้วก็ต้องการ Record วิดีโอนะครับ อธิบาย Presentation ของเรานะครับ แล้วต้องการจะแชร์ให้กับคนอื่นได้ดูด้วยนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ